จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มกันอีกแล้วครับ นี่เลยรถยนต์เจ็ดที่นั่งครับ ใครอยากได้โปรพิเศษพิเศษครับ ต้องรุ่นนี้เลย รุ่นนี้นะครับคือรุ่น Everest Trend นั่นเองนะครับ รถยนต์เจ็ดที่นั่งตัวเริ่มต้นที่จัดโปรคุ้มสุดๆนะครับสำหรับช่วงนี้เลย ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ แต่ตอนนี้ Ford จัดให้เลย เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่า ในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับ ก่อนจะพาไปชมรอบคัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย มาชมเลยว่าหน้าตาของ Everest Trend นะครับ ได้อะไรบ้าง เริ่มที่ฝากระโปรงเลยนะครับ คันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Everest เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับ ลูกค้านะครับ สามารถเลือกได้นะ ใครชอบแต่งเป็นฟอนต์ F O R D หล่อๆแบบนี้นะครับ อันนี้ของแท้จากทาง Ford ของเราเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้า เราเพิ่มเติมครับ ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าให้รถดูคมดูดุขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เลือกได้นะ ใครจะติดหรือไม่ติดนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ C-clamp ครับ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน มีไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำ จะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ส่วนด้านล่างครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็จะมีส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ที่แปรผันตามพวงมาลัยแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราจะมีห่วงลากจูงให้นะครับ ทั้งสองห่วงเลย ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ พร้อมพลาสติกนะครับ ไว้กันหินดีดกันโคลนดีดนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ สังเกตสีของเขาไหม คันนี้ครับมีการเพิ่มเติมในตัว wrap สีเข้ามานะครับ เป็นสีเทาพิเศษนะครับ เป็นเทา Common Grey นะครับ เป็นสีเดียวกับตัว เอ็ม เอส อาร์ ที ของเราเลยนะครับ ใครอยาก wrap สีพิเศษพิเศษแบบนี้ เลือกได้นะ จะเป็นสีเทาแบบนี้ จะเป็นสีแดง สีส้ม สีเขียว ได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าเลือกครับ มาดูด้านข้างตัวรถกันครับ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ แบบเรียบนะ ช่วงล่างครับ ปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ ได้ดิสเบรกถึง สี่ ล้อเลย แม็กนะครับของเขาจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ครับ เป็นสี two-tone นะ สีเทากาไฟตัดกับสีโครเมียมนะครับ ส่วนยางนะครับ แน่นอนกู๊ดเยียร์นะครับ ใครอยากเป็นแม็ก ยี่สิบ เราจัดให้ได้ครับ กระจกมองข้างครับ ตัวนี้พับไฟฟ้าปรับเลนด้วยไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของตัวหูกระจก เราก็ wrap สีมาด้วยนะครับ ให้มันตัดกับสีดำด้านนะครับ เพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ ด้านบนครับ ราวหลังคาครับ ตัวนี้ก็จะยังเป็นโทนสีดำนะครับ ใครอยากจะ wrap เป็นสีโครเมียม อยากจะ wrap เป็นสีอื่นนะครับ แจ้งได้ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะ ในขณะรถนะครับจอดนะได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเลยนะครับ แล้วก็ในขณะรถวิ่งได้ถึง แปดสิบ กิโลด้วยนะครับ ระบบ Smart Keyless ครับ เรามีกุญแจรีโมทให้ สอง ดอกนะครับ ลูกค้าสามารถปลดล็อกนะครับ เพียงแค่มีกุญแจรีโมทอยู่กับตัว เอามือสอดเข้าไปปลดล็อกรถได้นะครับ แล้วก็ล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ ที่เหยียบได้ข้างตัวรถครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่ะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันครับ เราก็ติดครอบนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นโลโก้คำว่า Everest นะครับ ฝาถังน้ำมันใช้งานง่ายครับ เพียงแค่ลูกค้านะครับปลดรถนะครับ หรือปลดล็อกรถนะครับ ที่ประตูนะ หรือกุญแจรถนะครับ เอามือกดได้เลยนะครับอ่าโมเดลใหม่ครับตัวนี้นะ ในส่วนของทาง Ford ของเรานะครับ จะมีถัง AdBlue มาให้แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้จุได้ สิบแปดจุดห้า ลิตรเลยนะครับอ่าแล้วก็นี่ บี เจ็ด บี ยี่สิบ เติมได้เลยนะครับ มาดูที่สปอยเลอร์หลังครับ เราก็ wrap นะครับ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งคันเลยนะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านบนนะ กระจกแบบไล่ฝ้าครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมโลโก้เอเวอเรสต์ตรงกลางนะครับ ที่เป็นสีโครเมียมนะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ย เราก็ติดตั้งในส่วนของครอบไฟท้ายเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟฮาโลเจนผสมไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็มีชายกันรอยให้นะครับ นี่ไม่พอเท่านั้นเรามีเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดนะครับ พร้อมกับยางอะไหล่ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ฝาท้ายเนี่ยจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ จะต้องใช้มือช่วยหน่อยนะครับ แต่ว่า smooth มากๆนะครับอ่า เบาะแถวสามนะครับ ก็ใช้งานนะครับ นะครับ ง่ายนะ เวลาเราจะเอาลงนะครับ เราก็เอามือ นะครับ ปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็นี่ ดึงเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนของตัว ที่เก็บอุปกรณ์นะครับอ่าแม่แรงนะครับอ่าเก็บของได้นะครับ มียางอะไหล่ด้านล่างนะครับ ไว้ขายด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับแอร์แบ็กนะครับจะได้ถึงเจ็ดลูกเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะ เบาะหนังครับ ตัวนี้นะครับ เบาะหนังนะครับ ฝั่งในส่วนของคนขับครับจะเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ปรับนะครับทิศทางได้แปดทิศทางเลยนะครับ คอนโซลนะครับก็จะเน้นดูสปอร์ตนะครับหล่อๆแบบนี้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบที่เพิ่มเข้ามาคือตัว cruise control นั่นเอง หรือว่าปุ่มล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนพวงมาลัยฟังก์ชันขวามือเนี่ย sync กับหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ แบบดิจิตอลนะ ภาพสีนะครับ ภาษาไทยด้วยนะครับ ในส่วนของจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ ครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ แล้วก็ดูนะครับในส่วนของตัว Google Map นะครับ หรือว่าแผนที่นะผ่านหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับ Air Auto ครับ ด้านล่างมี Type C ให้มี ยู เอส บี ที่สำคัญเพิ่มเติมในส่วนของ Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ หัวเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์แบบยาว หก speed นะครับ มี Paddle Shift ที่หัวเกียร์นะครับ มีปุ่มบวกลบบวกบวกลบให้นะครับ เบรกไฟฟ้าครับ เบรกมือแบบไฟฟ้า ออโต้นะครับ start stop ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า ครับ แล้วก็นี่เลย ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดด้วยนะครับ เรียกว่าคุ้มมาก ๆ นะกับรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ใครอยากได้โปรดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่า ดูนะครับคลิปนี้อยู่นะครับ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ เรามีโปรพิเศษพิเศษ ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ให้ หรือใครอยากจะใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับ เราจัดให้ได้เลยอย่างวันนี้ก่อนจากกันนะครับ ฝาก Everest Trend คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ